เคราตินฟื้นฟูผมแห้งเสียจากเกสรผึ้งค่ะ สูตรนี้ช่วยหยุดผมร่วงและเร่งให้ผมขึ้นใหม่นะคะ และทำให้ผมหงอกช้าด้วยนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำชามผสมมาค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เกสรผึ้งลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกสรผึ้งนี้มีสรรพคุณที่ดีนะคะ เกสรผึ้งเป็นตัวช่วยบำรุงและเสริมสร้างบำรุงเส้นผมให้ดกดำเงางามและหงอกช้านะคะทำให้ผมมีน้ำหนักไม่แห้งและชี้ฟูค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือแป้งข้าวโพดค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปอยู่ที่สองช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้แป้งข้าวโพดละลายดีก่อนนะคะ ท่านผู้ชม แป้งข้าวโพดนี่ก็ดูดซับความมันบนหนังศีรษะของเรานะคะ คนไปจนฝ่าแป้งข้าวโพดจะละลายดีก่อนนะคะ เมื่อเรา เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะคะนำภาชนะมาค่ะ จากนั้นก็เทส่วนผสมลงในภาชนะเลยค่ะ สูตรนี้เราจะนำขึ้นกวนบนเตาไฟนะคะกวนด้วยไฟอ่อนคนตลอดเวลาจนฝ่าจะได้เนื้อครีมเคราตินที่เนียนสวยงามแบบนี้ จากนั้นปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ เทส่วนผสมในใส่ชามผสมเอาไว้นะคะ ให้เขาเย็นตัวลงมาก่อนนะคะ เนื้อครีมนี่เนื้อเคราตินนี่เนียนสวยงามน่าใช้และมีกลิ่นหอมของเกสรผึ้งมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะวางพักเอาไว้นำภาชนะมาอีกรอบหนึ่งใส่เมล็ด flaxseed ลงไปอยู่ที่สองช้อนโต๊ะค่ะ flaxseed หาซื้อได้ในซูเปอร์นะคะในซูเปอร์ตามห้างสรรพสินค้านะคะมีขายค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะท่านผู้ชม เมล็ด flaxseed นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับเส้นผมทำให้ผมนุ่มสลวยและเงางามนะคะท่านผู้ชม นำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ เราจะต้มบนเตาไฟประมาณ หกเจ็ด นาทีนะคะ คนไปจนฝ่าจะได้ฟองขาวแบบนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟค่ะ ยกลงจากเตาค่ะ ยกลงจากเตาแล้วก็วางพักเอาไว้ให้เมล็ด flaxseed เย็นก่อนนะคะ ทำให้เจลเขาเย็นดีก่อนค่ะ เมื่อเขาเย็นตัวดีแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นเนื้อเจลที่ข้นแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม จากนั้นเราก็นำมา นำมากรองด้วยผ้าขาวบาง หรือผ้าทางการแพทย์หรือผ้าใยแก้วแบบนี้นะคะ กรองเอาบีบเอาแต่เจลของเมล็ด flaxseed ออกมาให้หมดค่ะ flaxseed หาซื้อได้ในซูเปอร์ทั่วไปนะคะ มีขายทุกห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์ค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะ คุณจะใช้เป็นสีทองหรือว่าสีน้ำตาลแบบนี้ก็ได้นะคะ บีบเอาเจลออกมาให้หมด เราต้องการแต่เจลของเขานะคะ ก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับเส้นผมนะคะ เมื่อเราได้เจลมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็นำเจล flaxseed นะคะ เทผสมลงไปในชามของเนื้อครีมเคราตินเลยนะคะ เกสรผึ้งที่เราวางพักเอาไว้แล้วก็คนผสมให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่งค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะใส่นะคะ คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันมะพร้าวช่วยแก้ปัญหาผมร่วงเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมบำรุงรากผมนะคะ ช่วยให้ผมนี่มีความสมดุลนะคะ ให้นุ่มสลวยจากนั้นก็ใส่น้ำมันละน้ำมันเมล็ดละหุ่งลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันละหุ่งช่วยเพิ่มเคราตินในเส้นผมทำให้เส้นผมแข็งแรงนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมการหลุดร่วงของเส้นผม และช่วยขจัดรังแคทำให้ผมชุ่มชื้นนะคะ จากนั้นเราก็ปั่นนะคะ ปั่นด้วยเครื่องนะคะ หรือว่าใครไม่มีเครื่องปั่นใช้ตะกร้อมือตีจนกว่าจะได้เนื้อเคราตินที่เนียนสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็คนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื้อเคราตินเนียนสวยงามและก็หอมนะคะ มีกลิ่นหอมน่าใช้มากๆเลยค่ะ เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วหาโหลแก้วที่สะอาดนะคะ ใส่เคราตินแล้วเก็บไว้ใช้นะคะเคราตินสูตรนี้ช่วยหลุดผมหยุดผมร่วงเร่งผมขึ้นใหม่และทำให้ผมของเรางอกช้านะคะ ท่านผู้ชมทำให้ผมนุ่มลื่นนะคะ รักษาสมดุลของหนังศีรษะนะคะสำหรับวิธีใช้นะคะนำเคราตินสูตรนี้นะคะ ไปใช้เหมือนกับวิธีโกรกผมของเราเลยนะคะ ทาไปให้ทั่วโคนผมนะคะจรดปลายผมนะคะ แล้วก็ทำการนวดนะคะ นวดสปานะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆมาร์กไปหนาๆเลยนะคะ เมื่อมาร์กไปแล้วนะคะ เราก็หาหมวกอาบน้ำพลาสติกหรือว่าฟิล์มยืดนะคะ ฟิล์มยืดคลุมเอาไว้ค่ะ ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปสระผมได้ตามปกติเลยค่ะทำสูตรนี้นะคะ สองครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็เก็บเคราตินในตู้เย็นได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ เก็บเก็บได้ในตู้เย็นหนึ่งสัปดาห์ สูตรนี้เหมาะสำสูตรนี้สำหรับผมยาวใช้ได้สองครั้งนะคะ ท่านผู้ชมถ้าผมสั้นนี่ทำได้หลายครั้งเลยค่ะ คุณก็สามารถทำได้บ่อยครั้งเท่าที่คุณต้องการเลยค่ะ คุณเพียงแค่นี้คุณก็มีผมที่นุ่มสลวยเงางามแล้วนะคะทำให้เส้นผมของคุณแข็งแรงนะคะ หยุดผมร่วงเร่งผมขึ้นใหม่และทำให้ผมของคุณงอกช้านะคะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ท่านผู้ชมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ